สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านไอศครีมค่ะทุกคน ร้านไอศครีม วันนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะทุกคน 4 เมนู 99 บาท วันนี้ก็มาเป็นลูกค้าเขานะคะ มาเป็นลูกค้าจ่ายเองกินเองค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะทุกคน ชอบกินไอศครีมมากๆเลย วันนี้ก็สั่งเป็นไอศครีมชาไทยซันเดย์โบ๊ทค่ะทุกคน หอมชาไทยนะคะ รสชาติดีมากๆ เขาก็ใส่พุดดิ้งมาด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะพุดดิ้งกับไอศครีมชาไทย ก็เหมือนเดิมนะคะ เขาก็ใส่น่าจะเป็นวิปครีมค่ะทุกคน วิปครีมนุ่มๆละมุนลิ้นค่ะทุกคน แล้วก็มีขนมปังกรอบมาด้วยนะคะ มีขนมปังชิ้นเล็กๆกรอบๆมาด้วย ถ้วยนี้เขาก็จะให้ไอศครีมมา2รสชาตินะคะทุกคน เป็นไอศครีมรสชาติชาไทยนะคะ แล้วก็อีกรสชาติหนึ่งก็จะเป็นชาไทยกาแฟค่ะทุกคน ข้างในก็จะมีคุกกี้โอริโอแทรกอยู่ด้วยนะคะทุกคน ก็อร่อยดีค่ะทุกคน รสชาติก็ชอบเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันหอมหอมชาไทยมากๆ แล้วก็รสชาติไม่หวานมากนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินชาไทยนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆวัฟเฟิลกรอบด้วยนะคะทุกคน รองอยู่ข้างล่างนะคะ รองอยู่ชั้นล่างสุดกินคู่กันก็อร่อยค่ะทุกคน มีขนมปังกรอบ แล้วก็มีพุดดิ้งนะคะ แล้วก็ไอศครีมชาไทย แล้วก็ไอศครีมชาไทยกาแฟค่ะทุกคนวิปครีมก็นุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะทุกคน ถ้วยเดียวนี้ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้มากินไอศครีมชาไทยซันเดย์โบ๊ทแบบที่ตั้งใจไว้เลยนะคะทุกคน รสชาติอร่อยถูกใจมากค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะทุกคนที่กินไอศครีมชาไทยแบบนี้นะคะ ไอศครีมชาไทยซันเดย์โบ๊ทก็มีความกรุบกรุบกรอบกรอบของขนมปังแล้วก็วัฟเฟิลนะคะ วัฟเฟิลกรอบนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ